สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับผมในหัวข้อ การตีบอสกิลและก็เทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการตีบอสกิลนั่นเองสำหรับการตีบอสกิลเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเดียวของกิลในเวลานี้นะครับที่จะเป็นกิจกรรมที่ร่วมมือกันกันทั้งกิลโดยของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัวของเศษตัวของฮาร์ปนะครับที่เป็นฮาร์ปธาตุแสงเอาไว้ เก็บให้ครบ ยี่สิบ เศษก็จะได้ตัวของตัวระดับ ห้า ดาวฮาร์ปแสงเอาไว้ใช้งานกันตัวฮาร์ปแสงนี่ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะใช้ arena ใช้ทำการต่อสู้ได้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากกิลผมก็อยู่ระดับกลางๆนะอ่าอย่างแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการบอสได้ถึง สี่ ระดับเลย วันนี้พี่ Rydens เนี่ยจะมาทำการแชร์เทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตีบอสกิลกันนะครับ รวมไปถึงการต่อสู้แล้วก็ monster ที่จำเป็นว่าเราควรจะมีเทคนิคอะไรบ้างในการใช้งานนะ เพราะว่าการตีบอสกิลเนี่ยค่อนข้างยาก หัวข้อแรกเลยก็คือ คุณต้องมีเพื่อนๆก่อน อันนี้คือเรื่องใหญ่ เออคุณต้องมีเพื่อนๆก่อน คือถ้าคุณไม่มีเพื่อนๆเนี่ยเล่นยากครับผม อ่ะวิธีการเข้าเล่นนะครับก็คือเรามาถึงเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นสนามการต่อสู้นะครับ ให้คุณสังเกตว่ามันจะมีเสาทางซ้ายกับฝั่งทางขวานะ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเสาธาตุแสง ทางขวาเนี่ยจะเป็นเสาธาตุมืด ซึ่งคุณจะเห็นเลยว่าเกจบอสเนี่ยมันจะมี แท่นระหว่างแสงกับมืดอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณตีบอสที่เป็นธาตุแสงเนี่ย เกจธาตุแสงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณตี ถ้าเกิดว่าคุณตีบอสธาตุมืดเนี่ยเกจธาตุมืดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณตีดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องบริหารตัวของเกจให้ดีๆ โดยทุกๆครั้งที่คุณตีบอสไปเนี่ยมันจะมีลูกน้องปรากฏขึ้นมาครับ อันนี้เป็นลูกน้องที่เรียกว่าโอเบลิก เมื่อคุณจัดการโอเบลิกไปแล้วเนี่ย ตัวของแท่นเนี่ยจะปลด ปล่อยเสาออกมาให้เราทำการโจมตี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเสาได้ทันเวลาเนี่ย อ่า เสาจะทำการรีระดับทางซ้ายบนเนี่ยไอตัวของเกจ แสงกับมืดเนี่ยให้สมดุลกันนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือมีคนคุมเสาทางขวาอยู่ก็คือมีคนคุมเสามืดอยู่ เราก็สามารถโจมตีบอสได้เลยอิสระนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะคุม balance ตัวของ แสงกับมืดได้เป็นอย่างดีสำหรับการต่อสู้เนี่ยบอสก็จะมีการ buff เสริมพลังให้กับตนเองปริมาณมากๆด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่อยากโดนบอสตีแรงจนเกินไปเนี่ยก็สามารถหาตัวลบ buff มาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีตัวของอ่าแวนเฮลซิงน้ำอยู่ก็คือแวมไพร์ฮันเตอร์น้ำบอสไม่ค่อยได้ buff หรอกสบายๆที่เหลือก็ซัดบอสกันรัวๆเลย แล้วก็ทำการบริหารเรื่องของตัวแสงมืดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเยอะจนเกินไปเนี่ยหรือเราไม่ยอมตีเลยเนี่ยบอสจะทำการ buff พลังตัวเองครับอย่างเก่งขึ้นมากๆเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ ธาตุของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเต็มเนี่ยอย่างปล่อยให้แสงเต็มหรือปล่อยให้มืดเต็มเนี่ยบอสก็จะเก่งสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยคือต้องบริหารเรื่องของแสงมืดที่ดีๆ ส่วนเรื่องที่สองเลยเนี่ยก็คือกิลดันกิลเนี่ยจะเป็นดันกิลที่เน้นไปที่ในส่วนของตัวทีมเวิร์กเป็นหลักนะครับดังนั้นคุณจะต้องลงพร้อมกันกับคนทั้งกิลโดยมันจะลงได้สูงสุดครั้งละ ยี่สิบสี่ คนนะครับก็คือแบ่งรอบกันลงรอบแรกอาจจะ ยี่สิบสี่ คนแล้วก็อีกรอบหนึ่งเนี่ยอาจจะ ลงสักสิบห้าคนอ่ะพอถึงช่วงเวลาหนึ่งครับบอสจะทำการเปลี่ยนธาตุนะครับผมเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นธาตุมืดใช่ไหมเราก็ต้องมาดูแลเรื่องตัวของเสาครับอันนี้จะเป็นเสาธาตุแสงอัศวินแห่งแสงจะปรากฏขึ้นมาครับ อ่าแล้วก็คือแท่นโอเบลิกก็จะปรากฏขึ้นมาเช่นเดียวกันเราก็ทำการตีลูกน้องโอเบลิกฝั่งซ้ายนะครับตีเสาธาตุแสงให้เรียบร้อยคุณจะสังเกตว่าเนี่ยพอเราตีธาตุมืดเนี่ยเกจธาตุมืดจะเด้งขึ้นเร็วมากเลยดังนั้นเนี่ยคือ คนในกิลจะต้องหยุดตีด้วยนะครับถ้าเกิดในกรณีที่เกิดคุณ damage เยอะเกินไปอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราทำการกดตีเสาได้เลยครับเมื่อทำการตีเสาปุ๊บเกจจะเด้งกลับมาเราก็จะสามารถสู้กับบอสต่อได้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าบอสจะตายครับซึ่ง ไม่ได้ยากมากถ้าเกิดว่าคุณมี damage เพียงพอแล้วก็คุณมีการควบคุมเกี่ยวกับการต่อสู้ได้ดีว่าเออเนี่ยเราไม่ให้แบบ คนในกิลมันตีหนักจนเกินไปเราต้องดูแลเสาด้วยเพราะว่าทำ damage พร้อมๆกันเมื่อเราสามารถที่จะคุมตรงนี้ได้แล้วเนี่ยการจัดการบอสก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับก็แค่ ผมสถานะลงไปนะครับแล้วก็จัดการบอสนะครับแล้วก็คุมเสาให้เรียบร้อย อ่าเมื่อทำการคุมเสาเสร็จจัดการบอสจนเลือดบอสหมดหลอดปุ๊บเราก็จะสามารถที่จะจัดการบอสกิลได้อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าระดับนะครับตามระดับความยากเอ่อยิ่งระดับยิ่งสูงเนี่ยความยากก็ยิ่งสูงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะพอดีผมตัดมาจากใน live stream ของผมเองอ่าโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับตัวละครที่เราจะต้องเตรียมตัวใช้งานกันนะครับในการตีบอสกิลแน่นอนแหละเราจะต้องแบ่งเป็นสามตำแหน่งเลยอันนี้พูดเลยหลักๆเลยก็คือ ตำแหน่งตัวทำ damage นะครับตำแหน่ง support แล้วก็ตำแหน่งตัวของตีเสา อ่ะทำไมต้องมีตำแหน่ง support กับตำแหน่งทำ damage เพราะว่า ในบอสระดับที่สูงเนี่ยระดับ ชั้นสี่หรือชั้นห้าเนี่ยบอสจะเลือดค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ ต้องใช้คำว่าการตีบอสกิลเนี่ยมันมีเวลาจำกัดทุกคนเออมันมีเวลาจำกัดให้แค่ห้านาทีคือคุณเข้าไปเนี่ยคุณมีเวลาห้านาทีเว้ยและเข้าได้คนละสองรอบดังนั้นเนี่ยคุณต้องใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุดเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำการจัดการบอสให้ได้ถ้าเกิดว่าเราสู้กันจนหมดเวลาแล้วเนี่ย แล้วแบบเราตีบอสไม่ตายเนี่ยเราก็จะเด้งออกมาอย่างผมเนี่ยคุณจะเห็นว่ากิลผมเนี่ยเข้าไปกันหมดทั้งกิลแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการบอสได้เพราะบอสเลือดเยอะมากดังนั้นตำแหน่ง ดี พี เอส นะครับเป็นสิ่งจำเป็นอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการไกด์ตัวละคร damage ที่จำเป็นเกี่ยวกับ ดันกิลให้ดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเริ่มแรกเลยตัว damage ตัว damage ก็คงหนีไม่พ้นตัวธาตุลมที่เป็น ดี พี เอส หลักนะครับสำหรับสายงบน้อยนะครับแน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัวของนาโอมิเลยครับหรือตัวของแมวลมอยู่แล้วตัวนี้ก็คือใช้ตัวของตัว Boost Critical Damage นะครับแล้วก็เมื่อมันโจมตีบอสเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นรวมไปถึง passive ของมันนะครับที่ทำการ Boost Critical ตัวเอง damage ให้ตัวเองตามเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมายแปลว่า บอสตัวตะเกียเนี่ยคือมันมี buff สถานะบนหัวเยอะมาก คือยังไงคุณก็ไม่ต้องกังวลนะว่า ว่าแมวจะต่อยเบาอ่ะเพราะว่าแมวมันต่อยแรงสุดๆอยู่แล้วด้วยความที่ว่า buff บนหัวบอสมันเยอะเนี่ยมันเยอะแบบเยอะมากไม่มีทางเลยที่คุณจะตีบอส แล้วแบบที่ damage ไม่เยอะอ่าคือแมวก็คือใช้ได้เพราะว่าคุณจะได้รู้เลยว่าเออบอสมันเยอะสถานะจริงๆนะคุณดูเห็นไหมอุ้ยคุณดูสถานะบนหัวบอสเนี่ยแป๊บเดียวนะคือขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาเพียบเลยก็คือคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าการตีบอสเนี่ยจะ ไม่ติดเอฟเฟกต์ตรงนี้อันนี้คือตัวแรกเป็นตัว damage ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่หรูขึ้นมาหน่อยหรือระดับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นในส่วนของตัวนักล่าแวมไพร์นะนักล่าแวมไพร์ก็จะทำไม่ใช่ผิดพูดผิดขอโทษครับ อ่าตัวของแวมไพร์โอ้ยไม่ใช่ชื่อผิดอีกแล้วตัวของแวมไพร์อาเจนอาเจนแวมไพร์ธาตุลมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ อ่าทำ damage ต่อสถานะเอฟเฟกต์บนตัวเป้าหมายแปลว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี buff defense ไอ้ buff ลดพลังเยอะๆเนี่ยก็คือยิ่งโจมตีแรงคือคุณเห็นอยู่แล้วนะว่าบอสกิลเนี่ยคือมี buff ลดพลังเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยแวมไพร์ลมจะทำ damage ได้เยอะกว่าแมวซะอีกเพราะว่า damage เนี่ยมัน ซ้อนกันหลายชั้นมากๆคุณลองนึกภาพดูว่าติดสักสิบอันน่ะ แวมไพร์นี่คือ skill เดียวแบบสามสี่พันเปอร์เซ็นต์เลยนะยังไงแมวก็ต่อยสู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเออยังไงแมวก็คือต่อยแรงกว่าเห็นเห็นไอ้ตัวของแวมก็ skill แรงกว่าแมวเห็นเห็นอ่ะนี่จะเป็นอีกหนึ่งตัว ดี พี เอส ที่ค่อนข้างโหดมากๆแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าตัวของแวมไพร์ลมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีกันทุกคนดังนั้นเนี่ยผมจะแนะนำตัว damage อื่นๆที่จำเป็นในการลงดันบอสครับก็จะมี ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งตัวที่อันนี้ test มาแล้วว่าแรงจริงใช้งานได้จริงนะครับอเมซอนแสงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ระบบเกมแจกให้นะครับก็คือคุณสามารถไปทำในสมุดบันทึก monster ได้เลยด้วยความสามารถพิเศษนะครับในการตีมอนด้วยการตีแล้ว เข้าตามเลือดอ่าด้วยความที่ว่าบอสเลือดเยอะเนี่ยดังนั้นตัวของลินหรือตัวอเมซอนแสงเนี่ยจะทำ damage ได้สูงมากๆในช่วงต้นก็คือช่วงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนี่คือแบบ damage ไม่น้อยหน้าตัวของแวมลมเลยเนี่ยก็คือแบบยิงแรงมากแล้วก็ตัว skill ทุก skill ของตัวลินเนี่ยก็คือยิงตามเลือดสูงสุดเป้าหมายทั้งหมดดังนั้นเนี่ยลินจะเป็นตัวที่ดีไซน์มาว่าเอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะอ่าคือตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพื่อนๆสามารถที่จะปั้นใช้งานได้นะครับในการตีบอสในตำแหน่ง สายโจมตีหรือคุณจะเอาแบบโหดๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว อ่าโพล่าไฟนะโพล่าไฟเนี่ยก็จะอยู่ใน Battle Pass ของเดือนที่แล้วนะครับถ้าใครที่ได้เติมไว้นะครับก็จะเป็นตัวราชินีน้ำแข็งธาตุไฟตัวนี้ก็ความสามารถในการตีบอสนะครับแบบเดือดๆเลยก็คือจะตีทะลุ def ไปเลยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงมากๆด้วยความที่ว่าตีบอสแรงสุดๆไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ ultimate เนี่ยก็คือยิงเข้าไปเกือบ สามพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัว damage ตีบอสที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวทำ damage เนี่ยก็คือ เป็นตัวพื้นฐานนั่นแหละนะที่หลายๆคนแบบปั้นกันไว้บางคนไม่มีก็ใช้เป็นตัวหลักก็ได้หรือจะใช้เป็นตัวจินไฟตัวอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ผมแนะนำเนี่ยจะ ทำ damage ได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับโอเคต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัว support กันสำหรับการตีบอสกิลนะครับหรือการตีบอสที่เป็น พวกเลือดเยอะจำนวนมากๆการใช้ตัว support จะส่งผลเยอะสุดๆไปเลยเพราะว่า บอสพวกนี้เนี่ยเลือดเยอะ เออเลือดเยอะ ดังนั้นเนี่ยตัว support ในเกมเนี้ยก็จะมี support หลายแบบครับ ทั้ง support damage support buff แล้วก็ support สถานะ โดยเราจะพูดถึงทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเริ่มกันที่ตัวของ support สถานะกันก่อน support สถานะคืออะไรก็คือ support สิ่งที่ทำให้บอสเนี่ยสู้เราได้ยากยิ่งขึ้น หรือโดนเราตีแรงขึ้นนั่นเอง ก็จะเป็น monster จำพวกที่แบบ ตีแล้วเกราะแตกอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างฮาร์ปี้มืดนะครับฮาร์ปี้มืดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เวลาใช้งานเนี่ยก็จะติดตัว mark นะครับที่ทำให้บอสเนี่ยโดนตีแรงขึ้นนะครับ จะเป็น mark ตัว Amplify Damage แล้วก็ลด Defense พร้อมๆกันตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว support ที่ทำให้บอสเกราะแตกเร็วมากๆเออใครที่แบบว่ามีฮาร์ปี้มืดเนี่ยเอาลงไปสักสองสามคนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแป๊บเดียวเนี่ยบอสโดนอย่างแรงเลย หรือคุณจะใช้เป็นแบบตัวละครพิเศษที่สามารถที่จะ Amplify ได้นอกเหนือจากแมวคือตัวของ ฮาร์ปนะครับฮาร์ปมืดฮาร์ปมืดจะอยู่ตัวเป็นตัวสี่ดาวตัวนี้ฮาร์ปมืดเนี่ยจะมีความสามารถในการ support ที่เป็นแจก buff critical damage หรือ buff แมวข่วนอ่ะที่เป็น buff เดียวกับตัวของ แมวแมวแมวลม แต่ว่าเราใช้เป็นแวมลมไงแวมลมจะไม่มีความสามารถตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีตัวของฮาร์ปหรือเรามีเพื่อนที่เป็นแมวลมเนี่ย ใส่ skill นี้เข้าไปเนี่ย ตัวของแวมไพร์เราเนี่ยก็จะ crit damage แรงขึ้นไปอีก ดังนั้นเนี่ยตัวของ พวก support ตรงนี้เนี่ยช่วยได้ หลายอันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกราะแตก ตัวของดาบหักนะครับ หรือตัว Amplify ต่างๆ และยังไม่จบนะครับ เนื่องจากว่าบอสเป็นพวกเลือดเยอะเนี่ยดังนั้น พวกสถานะที่เกี่ยวข้องกับ เอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมดนะครับ จะส่งผลต่อพวกนี้ด้วยนะครับ โดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้นะครับ เลือดไหลนะครับ น้ำแข็งกัด ติดพิษ ไฟช็อต หรือแช่แข็งโดยเฉพาะสถานะไฟช็อตเนี่ยผมค่อนข้าง recommend เลยว่าเป็นสถานะที่ดีมากๆ เพราะไฟช็อตเนี่ยมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage แรงขึ้น สอง เท่าด้วย ซึ่งเหมาะกับการตีบอสที่เลือดเยอะมากๆ ผมจะค่อนข้าง recommend มากกว่าพวก buff พิษหรือพวก buff ไฟเผาสิ่งนะ คือ buff พิษกับ buff ไฟเผาเนี่ยโอเคมันก็ลดเลือดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ ให้ตัวแบบว่า ตัวคนโดนตีโดนตีแรงขึ้นมากเท่าไฟช็อตนะครับ ก็คือว่าใครมีตัวไฟช็อตเนี่ยก็คือดีเลย พวกสถานะลดพลังเอฟเฟกต์ต่อเนื่องต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้ใครที่แบบรู้ตัวว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ damage ไม่เยอะไม่ได้ปั้นแบบแวมลมหนักๆ ไม่ได้มีแมวของเวอร์เวอร์หรือแบบอาจจะเป็นแบบ คนแบบว่าเป็นแบบคนพลังน้อยๆในกิลอ่ะคุณไม่ต้องเอาตัว damage ลงเยอะ คุณเอาตัวสถานะลงดีกว่า ผมรับประกันได้เลยว่าทำ damage ได้เยอะไม่น้อยหน้าคนที่ damage เยอะหนักๆเลยก็คือใช้เป็นสายสถานะเอานะครับ ต่อไปนะจะเป็นตัว support ที่จำเป็นมากๆในกิลนะครับก็จะเป็นพวกตัว support สาย status นะครับ แน่นอนแหละเราทำการลดความสามารถของฝั่งศัตรูไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการเพิ่มความสามารถในฝั่งเราด้วยใช่ไหมอ่าโดยตัวที่เพิ่มความสามารถในฝั่งเราเนี่ยตัวละครหลักๆ เลยที่คนนิยมใช้กันแล้วก็พอหาได้นะก็จะเป็นตัวของแน่นอนแหละจินน้ำนั่นเองจินน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ buff Attack นะครับให้กับทีมของเราได้เป็นอย่างดีเลเวลสองนะครับแล้วก็สร้างเกราะให้ด้วยทำให้เราไม่ตายนะอันนี้คือมีทุกคนอยู่แล้วหรอมั้งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว support อื่นๆที่จำเป็นนะครับไม่ตัวตัวแรกที่ผมจะแนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่มีกันนะครับจะเป็น Jack O'Lantern ธาตุน้ำนะครับสำหรับ Jack O'Lantern ธาตุน้ำเนี่ยดียังไง Jack O'Lantern ธาตุน้ำเนี่ยจะมีตัวของ buff พิเศษครับที่เป็น buff crit rate นะครับแล้วก็ buff ตัวของ Attack Speed ให้กับพวกรอบๆดังนั้นเนี่ย แวมเนี่ยมันมีข้อเสียเลยก็คือ แวมลมเนี่ยมันไม่ได้ crit rate สูงเท่าแมวแมวเนี่ยเวลามันมี buff เยอะๆเนี่ยแมวมันจะติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถูกป่ะแต่ว่าตัวของแวมไพร์ลมเนี่ยมันไม่ได้มี buff ตรงนั้นเหมือนแมวให้ดังนั้นเนี่ยตัวละครที่ไหนที่มันสามารถ buff crit rate ให้ตัวของแวมลมได้เนี่ยแวมลมก็จะชอบมากๆก็จะเป็นตัวของชิลลิ่งนะครับหรือตัวของแจ็คน้ำก็จะมี buff crit rate แล้วก็ buff attack speed ซึ่งตัวของลินที่เป็นธนูแสงเนี่ยก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าได้ตัวของ buff attack speed ด้วยก็คือตัวนี้แจ่มไปเลยถ้ามีสักคนสองคนในปาร์ตี้เนี่ยคือแจ่มมากๆเพราะว่ามันเวลามัน buff ทีนึงเนี่ยคือทุกคนที่อยู่ใน area ตีบอสเนี่ยจะได้รับทั้งหมดเลยนะครับทุกคนอ่ะตัวต่อไปนะก็ยังเป็นตระกูลแจ็คเหมือนเดิมนะครับแต่ตระกูลแจ็คเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของแจ็คธาตุลมนะครับสำหรับแจ็คธาตุลมเนี่ยความสามารถก็จะคล้ายๆกับตัวของแจ็คธาตุน้ำนั่นแหละแต่ว่าแจ็คธาตุลมเนี่ยจะเป็น buff critical damage ครับผมแล้วก็ buff defense ซึ่งมันจะ combo กันโหดมากเดิมทีเนี่ยเรามี buff แมวข่วนที่ทำความเสียหาย critical damage แรงอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เป็น buff ของฝั่งเราครับอ่ามันไม่ใช่ buff แดงมันเป็น buff ของฝั่งเราซึ่งจะทำให้ buff critical damage ทวีคูณความโหดเข้าไปอีกหลายๆที่หลายๆตี้เนี่ยคือต้องการมากเลยนะเวลาเราใช้ตีบอสที่เลือดเยอะๆหรือต้องการแบบทำ damage speedrun หรือทำความเสียหายเยอะๆเนี่ยตัวของอ่า Jack O'Lantern ธาตุลมเนี่ยก็คือเป็นตัว the best เลยที่สามารถใช้งานได้แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวสี่ดาวเท่านั้นนะครับก็จะเป็นตัวของอ่าอยู่ไหนนะหาแป๊บนี่ครับกริฟฟอนนะครับธาตุลมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกริฟฟอนธาตุลมเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำการขยายระยะเวลา Attack Speed แล้วก็ Move Speed ให้กับปาร์ตี้ซึ่งตัวที่ใช้ speed เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีพวกธนูลินนะครับธนูแสงอเมซอนรวมไปถึงทุกๆคนในตอนนั้นด้วยก็คือการตีธรรมดาเนี่ยหรือการตีไวเนี่ยก็ถือว่าเป็น damage เหมือนกันคุณตีเร็วขึ้นสองเท่านะครับต่อวินาทีเนี่ยก็เหมือนกับคุณทำ damage ตีธรรมดาได้แรงขึ้นสองเท่าเช่นเดียวกันดังนั้น damage เล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับสามารถช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะปิดบอสได้ไวรวมไปถึงทำให้ตัว damage ของคุณเนี่ยทำความเสียหายได้อย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นหนึ่ง support ที่ดีมากๆเลยนะใครที่อยากจะช่วยทีมเนี่ยสามารถไปหามาปั้นไว้ได้ตัวของกริฟฟอนลมนี่คือโคตรทีเด็ดเลยผมบอกเลยใช้ทีนึงอย่างติดใจเพราะว่าแป๊บเดียว speed คุณขึ้นเลเวลสิบเลยอ่ะตัวต่อไปครับที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นตัวของฮักมืดครับก็จะเป็นตัวของฮักมืดเช่นเดิมนะครับฮักมืดเนี่ยก็จะมีความสามารถในการนอกจากที่จะ debuff ตัวของ Critical Damage ไอ้ buff แมวข่วนให้แล้วเนี่ย ก็ยังมีในส่วนของตัว buff เพื่อนร่วมทีมด้วยครับ ก็คือ buff Attack Speed กับ buff Crit Rate นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆ แจก buff สามอันพร้อมกันเลย แจกทั้งเพิ่มความแม่นยำ แจกทั้งเพิ่ม Attack Speed แล้วก็แจกทั้ง Crit Rate เป็นตัวธาตุมืดสาย sup ที่หาค่อนข้างยากมากพอสมควรนะ ถ้าใครได้เนี่ยก็คือเอามาใช้เพื่อกิลเถอะโอ้ใส่ไปตัวเดียวอ่ะ คือทั้งกิลคุณเก่งขึ้นเยอะ เออเก่งขึ้นเยอะมากๆ รับประกันได้เลยว่าคุณจะสามารถที่จะรีด damage บอสได้เยอะขึ้น ซึ่งตัวเกมเนี่ย คุณสามารถที่จะไปหาตัวละครอื่นๆ ได้อีกนะครับ อย่างเช่นแบบ คุณอยากจะได้ buff critical damage เพิ่มอีกเนี่ย มีตัวอะไรบ้างคุณสามารถมากด search หาได้เลยว่าเนี่ยเออมันมีตัวไหนบ้าง ซึ่งตัว buff critical damage เนี่ยก็จะมีแค่แจ็คลมใช่ไหมเออหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาตัวเพิ่ม crit rate เนี่ย มันก็จะมีให้คุณเลือกหลายตัวเลย บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของอ่าแจ็คน้ำไอ้แจ็คน้ำอย่างเดียวก็จะมีตัวอื่นที่สามารถ buff ได้อีก ตรงนี้ก็ต้องดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมัน buff ให้เพื่อนร่วมทีมบ้าง แล้วผมเนี่ยคัดเลือกมาให้แล้ว รับรองว่า สาม ตัวเนี้ยทีเด็ดเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆ รับประกันได้เลยว่าคุณจะตีบอสกิลแรงขึ้นนะครับ เอาล่ะต่อไปนะก็จะเป็นตัวของเทคนิคเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำ combo เล็กๆ ในการตีบอสนะครับ ด้วยความที่ว่า ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคือ ตีบอสกิลไปแล้ว รู้และทุกอย่างที่ที่ผมสอนไปเนี่ย หรือที่แนะนำไปเนี่ยอาจจะแรงพอแล้วแต่ยังไม่มากพอ วันนี้เรามี combo เล็กๆ มาแนะนำให้ดูกันนะครับ จะเราจะเรียก combo นี้ว่า combo no cooldown นะครับ ซึ่งจะใช้ตัว damage หลักเป็นตัวของตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวของแวม พายไฟ แล้วก็ตัวของโพล่าธาตุลมนะครับ เป็นตัว boost เกจ ultimate โดยวิธีการใช้งานตรงนี้จะเป็นเทคนิคที่บางคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ หรือบางคนก็รู้แหละพี่แต่ว่าตัวไม่มีนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเป็นแบบเวอร์ชันภาษาไทยให้ดูว่าไอ้ combo เนี้ยมาทำงานยังไงครับสำหรับ combo นี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือมันคือการวน combo ในรูปแบบของการใช้ท่าไม้ตายเรื่อยๆ นั่นเองอ่ะสมมุติว่าผมคุณจินตนาการนะว่าตัวเนี้ยคือแวมไพร์ลมอ่าแวมไพร์ลมที่แบบของ full ตึงๆเลยเออของ full ตึงๆเลยเดี๋ยวเราใส่ของให้แวมลมด้วย อันนี้คือแวมลมผมปั้นไว้แต่ว่ายังแบบต้องใช้คำว่ายัง skill ไม่เต็มเออยัง skill ไม่เต็มนี่ยัง skill ไม่เต็มยังเป็นของแบบบ้านๆอยู่ skill ยังน้อยอยู่ป่ะเดี๋ยวเราไปลองกันว่าการใช้ combo เนี่ยใช้ยังไงเราไปที่ศูนย์ฝึกเลยครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเอามา test นะครับ คือไม่ใช่ ไอ ดี ผมหรอกแต่มันเป็น ไอ ดี ที่มีทั้งแวมแล้วก็มีทั้งโพล่าไงอ่าวิธีการทำ combo อันนี้ง่ายๆครับ ก็คือคุณเนี่ยต้องเริ่มสตาร์ทที่โพล่าลมก่อนเพื่อทำการ boost เกจ ultimate ให้เต็มนะครับ เมื่อคุณใช้ skill สองเนี่ยเกจ ultimate ของตัวหลักของคุณจะเพิ่มใช่ไหมอ่าลองสังเกตดูนะครับเห็นไหมทุกครั้งที่โพล่าลมใช้เนี่ย skill เกจ ultimate ของตัวหลักเราจะเพิ่ม ตอนแรกเนี่ยเราเราจะยังทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าเราต้อง boost เกจ ultimate ให้ให้ตัวหลักเต็มก่อน เราทำการ boost เกจ ultimate ให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าอ่าตอนนี้เกจ ultimate ตัวหลักใกล้เต็มแล้วครับผม พอมันเต็มแล้วปุ๊บใช่ไหมอ่า เราก็ทำการ ใช้ skill สองอีกรอบนึงครับอ่าโอเคเกจ ultimate เต็มแล้วเมื่อเกจ ultimate เต็มแล้วเนี่ยให้คุณสลับมาเป็นตัวของแวมไพร์ไฟครับแล้วกดใช้ท่าไม้ตายเลยป้าบคุณจะเห็นเลยว่า mana ของคุณเนี่ย ลดลงเหลือเพียงแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยคุณสลับตัวของโพล่าลมมาอีกรอบครับเพื่อทำการ ชาร์จเกจ ultimate ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อ่าชาร์จเกจ ultimate ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจนกว่ามันจะเต็มพอเต็มแล้วปุ๊บคุณสามารถใช้ตัวของแวมลมเนี่ย burst damage ได้เลยคุณเห็นได้ว่าแวมลมเนี่ยผมกดใช้ mana หนึ่งตลอดเวลา เป็นระยะเวลาอย่างน้อยๆก็เกือบสิบทีอ่ะเออเกือบสิบทีถ้าทำไวๆนะเออถ้าทำไวๆเนี่ยคือผมใช้ mana แบบน้อยมาก คือผมสแปมได้เต็มที่เลยอ่ะพอมันขึ้นเป็นสามหน่วยแล้วเนี่ยเราก็กลับมาใช้ตัวของท่าไม้ตายของตัวแวมไพร์ไฟเหมือนเดิมครับแล้วก็สแปมเกจ ultimate ให้เต็มเพื่อ standby ไว้ใช้ในรอบหน้านะครับเราก็ทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆ ผมรับประกันได้เลยว่ารีด damage ได้เยอะกว่าที่คุณคิดเยอะนะครับอ่าโอเคสลับเต็มแล้วครับผมก็กดตัวของแวมไพร์ลม burst ต่อไปครับตุ้มตั้มตุ้มตั้มเห็นไหมครับว่ากด mana แค่หนึ่งคุณลองนึกภาพดูว่าถ้าแบบแวมลมคุณของฟูฟูอ่ะ เออคุณ skill รัวขนาดเนี้ยมันจะเถื่อนขนาดไหนจริงไหมอ่าเนี่ยเราก็ทำวนไปเรื่อยๆครับมันทำวนได้เรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณทำเกจ ultimate ได้เต็มเร็วแค่ไหนซึ่งบางทีเนี่ยเราใช้ skill ตัวหลักด้วยเนี่ยมันก็จะเกจ ultimate เราก็จะยิ่งเต็มเร็วเข้าไปอีกครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ passive skill ที่คุณต้องไปบริหารเกจท่าไม้ตายเอาเอง เพราะว่าถ้าคุณ บริหารเกจได้เต็มได้ไวเนี่ยคุณก็จะสามารถ burst ได้ไวอันนี้ผมช้า มันยิงไม่ติดอะ แม่นยำผมเอฟเฟกผมน้อยอะอ่ะเอาใหม่เดี๋ยวเราไล่เกจ ultimate ใหม่ปุ๊บอ่ะเหลือหนึ่งแล้วรอบนี้เราสแปมรัวๆเลย อ่ะสแปมรัวๆเลยยิงยิงยิงรัวๆเลยกด E รัวๆ ให้มันติดนะครับ มันมีโอกาสที่จะไม่ติดด้วยนะบางทีก็แบบว่า พูดยากเหมือนกันอะอยากให้มันแบบติดบ่อยๆอะมันไม่ค่อยติดอะไอ <laughs> ตัวเกจท่าไม้ตายเนี่ยเนี่ยเราสแปมต้องหลายทีแล้วเกจไม่ขึ้นเลยเนี่ยทำไมถึงไม่ขึ้นนะเพื่อนฮะ ไม่ขึ้นเลยเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ level skill นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่า level skill สูงๆเนี่ยหรือแม่นยำเยอะๆเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยแป๊บเดียวเกจ ultimate เต็มทันทีเลย อ่ะ ไม่ติดอ่ะกด E รัวๆนะเพื่อน E รัวๆแล้วเพื่อน E รัวๆแล้วยิงให้มันเพิ่มหน่อย เออเพิ่มเพิ่มเพิ่มปุ๊บใช่ไหมพอเต็มแล้วปุ๊บคุณสลับมาแวมลมเลยครับ ยิงเลยครับ อย่างเมามันอ่ายิงได้เลยประมาณเกือบยิงได้เกือบสิบทีอ่ะปกติคุณใช้สาม mana ใช่ไหมอันนี้คือใช้หนึ่ง mana สอง mana เนี่ยกดได้รัวๆกดได้จนกว่าคุณจะพอใจ เออกดได้จนกว่าคุณจะรู้สึกแบบว่า ไม่มี mana แล้วอ่ะเราค่อยกลับมากดตัวของแวมไพร์อีกรอบก็ยังได้เออพอกดกลับมากดแวมไพร์ไฟคุณก็เก็บเกจ ultimate ก่อนครับเออเก็บเกจ ultimate ก่อนให้ให้มันเต็มก่อน เออให้มันเต็มก่อนพอมันเต็มแล้วเราค่อยค่อยไปใช้ตัวของแวมลมอ่ะโอเคครับมานับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหโหกดมันเลยเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับโหกดได้สิบทีอ่ะกว่าที่แบบว่ามันจะ มันจะหมดอ่ะเออเราแล้วก็ทำวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผมรับประกันได้เลยว่า damage ที่ออกมาเนี่ยไม่น้อยแน่นอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณปั้นตัวของโพล่าลมแล้วก็ตัวของแวมไพไฟได้เยอะขนาดไหนอันนี้คือผมแบบปั้นบ้านๆธรรมดาธรรมดานะที่แบบว่าเอามา test skill เฉยๆให้คุณดูดูดูกันนะหรือถ้าแบบ skill เต็มๆนี่ผมพูดเลยว่าตีบอสคิวนี่คือติดที่หนึ่งแน่นอนนะติดหนึ่งในสามชัวร์ๆอ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ ทำ damage บอสของกิลนะครับ ก็คือหลักๆเลย อ่าก็จะเป็นเรื่องของ mechanic นะครับ ดูเสาแสงมืดให้ดีๆ แล้วก็ ยังไงหัวกิลทุกท่านนะครับ ก็พยายามนัดเพื่อนๆเออมาให้ออนไลน์พร้อมๆกันอย่าไปกดเข้าไปตีก่อนเพราะว่ามันนับเวลารวมกันนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณลงไปตีก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้กิลของคุณเนี่ยลำบากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคสำหรับเทคนิคในวันนี้ทำในการตีบอสกิลก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในกิลทุกๆท่านนะครับ ผมว่าเนี่ยเราได้เทคนิคมาแล้ว เราก็มาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยไปปั้นกันเถอะ เราจะได้แบบได้ตัวของฮาร์ปแสงมาใช้นะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้ด้วยนะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า